ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบห้า ปีศาจเคาะประตูสวรรค์ บูม ทันใดนั้นหมัดทั้งสองก็ปะทะกันและหากดาวทั้งสองชนกันและระเบิด เสียงคำรามก็เหมือนฟ้าร้องกลิ้งกระทบกันราวกับลำแสงที่ผลิบานนาทีละดวง และโมเมนตัมอันน่าสะพรึงกลัวทำให้สาวกของนิกายอมตะหลายคนตกใจ วินาทีต่อมาหวังเฟิงหรี่ตาลงมือของเขาบีบรอยหมัดและถ้าเขาเป็นเหมือนราชาที่ไม่มีใครเทียบได้ เขาก็โจมตีซุนหงอคงและการเคลื่อนไหวที่เรียบง่ายและเรียบง่ายของเขาสร้างพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง การเข้าถึงอาณาจักรอย่างแวงเฟงด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวและหนึ่งสไตล์ เป็นการกลับไปสู่พื้นฐานโดยไม่จำเป็นต้องใช้พลังเหนือธรรมชาติที่สวยงาม มันสามารถระเบิดเป็นพลังที่น่าเกรงขามที่ทรงพลัง บัส ความว่างเปล่าสั่นสะท้านซุนหงอคงไม่ได้ถอยกลับแต่ก้าวไปข้างหน้า และชกตรงเข้าไปเรียบง่ายและตรงไปตรงมาบนหมัดของเขาประกายแสงสีทองเจิดจ้าวาววับไปถึงขีดสุดไม่มีทางหนีพ้น ในสายตาของสาวกหลายคนของนิกายอมตะ การต่อสู้ระหว่างหวังเฟิงและซุนหงอคงเป็นเหมือนกษัตริย์สององค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ หนึ่งการเคลื่อนไหวและหนึ่งสไตล์ทำให้พวกเขาตกใจอย่างมาก พวกเขาคิดว่าพวกเขามีพลังมหาศาล การต่อสู้ระหว่างเฟิงกับซุนหงอคง พวกเขารู้แค่ว่าโรงไฟฟ้าที่แท้จริงคืออะไร คำราม เมื่อเขากำลังจะชนกับแวงเฟ้งมีรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของซันดับเบิลยูคงหมัดของเขาไขว้เหมือนกรรไกรและมังกรจริงสองตัวถูกเปลี่ยนเป็นมังกรจริงสองตัวคำรามพร้อมกันและมังกรอาจกวาดสี่นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่วิวัฒนาการตามธรรมชาติหลังจากฝึกฝนการชกมวยของตัวเองจนถึงขีดสุด มันมีพลังอันศักดิ์สิทธิ์และสามารถบีบคอทุกสิ่งได้ บูม เมื่อหมัดของแวงเฟ้งเข้ามาใกล้มังกรตัวจริงทั้งสองก็ส่องแสงเจิดจ้า กระแทกหมัดที่พุ่งออกมาจากแวงเฟ้งคำรามพร้อมเพรียงกันและสร้างเสียงคำรามของมังกรเขย่าโลกทั้งใบ ผิวของแวงเฟ้งเปลี่ยนไปรูม่านตาของเขาหดตัวและซุนหงอคงน่ากลัวจริงๆเขารู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาราวกับมหาสมุทรตามกำปั้นของเขา พลังนี้คมราวกับดาบศักดิ์สิทธิ์กำลังจะทำลายร่างกายของเขา ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาถ้าไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งของเขา เขาจะไม่สามารถปราบปรามมันได้และการแบนจากสวรรค์ธรรมดาสามหรือสี่ระดับก็ไม่สามารถหยุดเขาได้เลย มหาปราชญ์คู่ควรกับการเป็นมหาปราชญ์น่ากลัวจริงๆ อย่างไรก็ตามด้วยวิธีการนี้ฉันช่วยที่นั่งนี้ไม่ได้ แวงเฟ้งยิ้มและตะโกนเสียงดัง บูม วินาทีต่อมาหมัดของเขาก็สั่นและแสงสีทองก็ปะทุขึ้นระหว่างฝ่ามือและนิ้วของเขา มันเหมือนกับภูเขาไฟระเบิดกดออกไป ห้าห้า ผู้นำนิกายได้รับรางวัล ซุนหงอคงตะโกนเสียงดังและรังแกร่างกายอีกครั้งร่างกายของเขาก็เปล่งประกายและขนของลิงก็ตั้งตรงคนทั้งตัวถูกกดในแนวนอนและหมัดถูกหมัดสีทองมหึมาฟาดลงที่หมัด บูม ในชั่วพริบตาร่างสองร่างที่พร่างพรายพุ่งชนกันในความว่างเปล่า และเสียงคำรามก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่พวกเขาชนกันพลังอันน่าพิศวงก็ปะทุออกมากวาดสี่แยกและสาวกหลายคนของนิกายอมตะก็ตกตะลึง เฮ้ พลังอันทรงพลังนี้คู่ควรกับการเป็นปรมาจารย์นิกาย สมควรที่จะเป็นบรรพบุรุษของปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ มันช่างน่ากลัวจริงๆ ศิษย์คนหนึ่งของนิกายอมตะสูดหายใจเข้าลึกๆและไม่สามารถถอนหายใจได้ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพ เสียงของเขาลดลงและสาวกหลายคนของนิกายอมตะที่อยู่รอบตัวเขาพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวด้วยใบหน้าที่ยอมรับด้วยความเห็นชอบ ฉันเกรงว่านี่ไม่ใช่ช่วงพีคระหว่างผู้นำนิกายกับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการอภิปรายทั้งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และผู้นำนิกายไม่เคยปะทุด้วยพลังที่แท้จริง สาวกผู้รอบรู้บางคนบ่นเบาๆด้วยแสงวาบในดวงตาของพวกเขา บูม เมื่อสาวกหลายคนของนิกายอมตะสั่นไหว การต่อสู้บนยอดเขายังคงดำเนินต่อไป ในขณะที่การต่อสู้ดำเนินต่อไปหวังเฟิงรู้สึกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆทุกย่างก้าวของซุนหงอคงมีพลังรุนแรง เขาต่อต้านพวกเขาทั้งหมดแต่ความรุนแรงที่สั่นสะเทือนในร่างกายของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป บนหน้าผากของเขาเหงื่อค่อยๆปรากฏขึ้นและใบหน้าของเขาก็ซีดเล็กน้อยแขนของเขาเจ็บมากและเลือดก็ไหลออกมาจากหมัดของเขาอย่างแผ่วเบา แต่ในเวลานี้หวังเฟิงรู้สึกจางๆว่ากระดูกงูเวทมนต์ในร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไปซึ่งทำให้ดวงตาของเขาสั่นไหวและความแข็งแกร่งในมือของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นตามที่คาดไว้โดยไม่ต้องใช้พลังของระบบมีเพียงตัวเขาเองเท่านั้นที่สามารถพัฒนาพลังของสิ่งแปลกประหลาดทั้งสี่ในร่างกายได้อย่างแท้จริงผู้นำนิกายคู่ควรกับการเป็นปรมาจารย์นิกายแข็งแกร่งจริงๆเมื่อมองไปที่วังเฟิงที่กำลังโจมตีอีกครั้งซุนหงอคงยกย่องและทั้งร่างก็กระแทกออกไปในชั่วพริบตาสงครามก็ปะทุขึ้นในความว่างเปล่าอีกครั้งซึ่งรุนแรงมากภาพหลอนที่บานสะพรั่งและหายไปราวกับกาแล็กซี่ที่ระเบิดฉากนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนักในเวลาเดียวกันในช่วงสงครามกระดูกงูเวทที่เอวและกระดูกสันหลังของแวงเฟงค่อยๆเปล่งแสงสีดำสนิทกระดูกงูเวทมนต์ทั้งหมดราวกับมังกรวิเศษตัวเล็กๆติดอยู่กับกระดูกสันหลังของแวงเฟงชั่วขณะหนึ่งรูปแบบมนต์ดำฉายส่องไปทั่วกระดูกงูปีศาจและพลังลึกลับและแปลกประหลาดก็ปะทุออกมาจากกระดูกงูปีศาจตามเส้นเมริเดียนไหลเข้าสู่ทุกส่วนของร่างกายของหวังเฟิงหวังเฟิงที่กำลังต่อสู้อยู่ก็รู้สึกถึงพลังที่บริสุทธิ์และมหัศจรรย์อย่างยิ่งนี้และใบหน้าของเขาแสดงความตื่นเต้นความบริสุทธิ์ของพลังเวทมนต์ของคอมนั้นไม่เคยมีมาก่อนแม้แต่เอ็กวนซ่าเกรทเดมอนที่ยอมรับมรดกของ Demon Handling Demon ก็หาที่เปรียบมิได้นอกจากพลังเวทมนต์ที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนี้แล้วผนึกก็ปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆในใจของเขา มารเกิดบนฟ้าวิญญาณเก้าวันมารเคาะประตูสวรรค์ไม่มีฟ้าและดินไม่มีทางไม่มีจุดเริ่มต้นจักรวาลก็สดใสพระอาทิตย์พระจันทร์ภูเขาและแม่น้ำมารเป็นอมตะและเป็นอมตะผนึกนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่เต็มไปด้วยความลึกลับไม่รู้จบหวังเฟิงรู้ด้วยซ้ำว่านี่คือตราประทับของกระดูกงูวิเศษซึ่งเป็นการเคาะประตูสวรรค์ด้วยเวทมนต์แม้ว่าเขาจะได้เห็นการเคลื่อนไหวของพลังเวทมนต์มากมายแต่วังเฟิงก็ยังตกใจหลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับความน่ากลัวของปีศาจตัวนี้ที่เคาะประตูสวรรค์ หากพลังแข็งแกร่งเพียงพอหลังจากใช้กระบวนท่านี้ไม่เพียงแต่โลกจะถูกทำลายแต่แม้กระทั่งสิ่งที่เรียกว่าดาวและแม้แต่เวลาและพื้นที่ก็จะถูกทำลายนี่คือความหายนะที่แท้จริงในเวลาเดียวกันกับการสั่นสะเทือนด้วยพลังเวทมนต์บริสุทธิ์ที่พุ่งออกมาจากกระดูกงูปีศาจแวงเฟงก็กล้าหาญมากขึ้นเรื่อยๆ ข้าไม่สู้ข้าไม่สู้หลานชายของข้าชื่นชมความแข็งแกร่งของผู้นำนิกายในท้ายที่สุดซุนหงอคงโบกมือยับยั้งโมเมนตัมของร่างกายทั้งหมดประกบมือของเขาไปทางหวังเฟิงและกล่าวว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้หวังเฟิงยิ้มและหยุดเขารู้ด้วยว่าหากพวกเขาเพียงแค่พูดคุยกันแม้ว่าทั้งสองจะต่อสู้กันเป็นเวลาสิบวันสิบคืนพวกเขาก็จะไม่สามารถบอกผู้ชนะได้และไม่จำเป็นต้องตัดสินผู้ชนะตั้งแต่ต้นจนจบเป็นเพียงการกระตุ้นพลังของสิ่งแปลกประหลาดสี่อย่างเท่านั้น ตอนนี้พลังเล็กน้อยของกระดูกมังกรเวทมนต์เปิดใช้งานแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดใช้งานพลังของสิ่งแปลกประหลาดอื่นๆในช่วงเวลาสั้นๆดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ก็สามารถจบลงได้ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบหก ราชาโบราณกูเฉิงเซี่ยว แม้ว่าสงครามจะสิ้นสุดลงแต่ก็สามารถทำให้สาวกของ Immortal Sect หลายคนตกตะลึงได้แต่ก็ยังไม่สิ้นสุดสาวกหลายคนของ Immortal Sect และแม้แต่มหาอำนาจของเผ่าลิเชียนต่างมองไปยังทิศทางที่แวงเฟงและซันดับเบิลยูคงกำลังจะจากไปใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยการแสดงออกที่ไม่สิ้นสุดเกรงใจและบูชานี่คือผู้นำนิกายอมตะของพวกเขานี่คือบรรพบุรุษของนิกายอมตะของพวกเขาแข็งแกร่งแข็งแกร่งจนสั่นสะท้านในห้องโถงของ Immortal Sect Master หวังเฟิงนั่งไขว่ห้างและกำลังสรุปการสนทนาถ้าเขาไม่กระตุ้นพลังของกระดูกงูปีศาจเขาก็จะไม่พ่ายแพ้แต่เขาจะต้องอับอายมากโดยรวมแล้วผลกระทบขององค์การสนทนานี้มีความสำคัญมากใช่ไม่เพียงแต่ทำให้เขาสามารถกระตุ้นพลังบางส่วนของกระดูกงูเวทได้สำเร็จเท่านั้นแต่ยังทำให้เขาได้รับมรดกของกระดูกงูเวทมนต์และการเคาะประตูด้วยเวทมนต์เขาเติบโตขึ้นมาในโลกยุคโบราณและด้วยความช่วยเหลือของระบบและพลังมากมายที่เขาเรียกออกมาเขาจึงได้รับชื่อเสียงอันโด่งดังเขามาถึงจุดนี้แล้วและดูถูกฮีโร่ในทุกทิศทางแต่แวงเฟงรู้ดีว่าในขณะนี้เขาเป็นอิสระจากระบบอย่างแท้จริงอิทธิพลบางอย่างได้เปลี่ยนจากการพึ่งพาระบบและเรียกผู้มีอำนาจมาเป็นการพึ่งพาตนเองการเปิดใช้งานกระดูกงูเวทมนต์เป็นขั้นตอนใหญ่ที่เขาได้ทำเพื่อเปลี่ยนระบบให้กลายเป็นระบบช่วยไม่ใช่ระบบที่สมบูรณ์ด้วยการเสริมกำลังของตัวเอง วันหนึ่งเขาจะพึ่งพาตัวเองให้ยืนเหนือสวรรค์และโลก ในเวลานั้นไม่ว่าเขาจะมีระบบหรือไม่ก็ตาม เขาจะเป็นสุดยอดแห่งโลกนี้ ซุนหงอคงยืนอยู่ด้านล่างมองหวังเฟิงอย่างครุ่นคิดใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ซูเซเรนในปัจจุบันอยู่ในอาณาจักรเดียวกันแม้ว่าเขาจะไม่มั่นใจว่าจะชนะถ้าเขาต่อสู้จนตายซุนหงอคงรู้สึกว่าเขามีโอกาสชนะสูงถูกแวงเฟงฆ่าสัญชาตญาณนี้ไม่มีเหตุผลแต่ซุนหงอคงมั่นใจ สิ่งนี้ทำให้เขาจำได้ว่าแวงเฟงอ่อนแอเพียงใดเมื่อเขาถูกเรียกตัว ต่างจากมดที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดในโลกอย่างไร แต่ตอนนี้ในช่วงเวลาสั้นๆหวังเฟิงยังคงเติบโตจนถึงจุดที่เขาอยู่ในขณะนี้ตามที่คาดไว้ขอองค์การดำรงอยู่ลึกลับที่สามารถเรียกเขาจากโลกการเดินทางทางทิศตะวันตกหอวู่กงในช่วงเวลานี้คุณทำงานอย่างหนักเพื่อสอนผู้อาวุโสของนิกายอมตะเมื่อพวกเขาปรับปรุงทั้งหมดมันจะถึงเวลาที่นิกายอมตะของฉันจะโจมตีอีกครั้ง หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของแวงเฟงก็ฉายแสงเป็นประกายและเขาพูดอย่างเคร่งขรึม อย่ากังวลไปท่านผู้นำนิกายอาทิตย์เฒ่าของข้าจะทำให้พวกนั้นแหลมคมอย่างแน่นอน แท่งใหญ่ของหลานฉันหิวเหลือทนแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ซุนหงอคงยิ้มและกล่าวด้วยคำสาบานอย่างหนักแน่น เมื่อคำพูดลดลงเขาก็ปรบมือไปทางหวังเฟิงและในพริบตาเขาก็หายตัวไปในห้องโถงโดยตรง เมื่อมองไปที่ทิศทางที่ซุนหงอคงกำลังจะจากไป หวังเฟิงส่ายหัวและหัวเราะเขาไม่จำเป็นต้องคิดเกี่ยวกับมัน เขารู้ว่าซุนหงอคงผู้กระตือรือร้นที่จะต่อสู้จะฝึกฝนผู้อาวุโสของนิกายอมตะให้ตายอย่างแน่นอน ต่อไปผู้เฒ่าเหล่านั้นจะต้องทนทุกข์ทรมาน จุดจุดจุดในเวลาเดียวกันในที่พักของเผ่าโมเสงในห้องโถงใหญ่มีคนที่แข็งแกร่งจาก Void Demonic Crypt แต่ห้องโถงนี้เต็มไปด้วยการพูดคุยที่เสียงดังและน่าสงสัย ที่มุมห้องโถงชายหนุ่มที่สวมชุดคลุมสีดำนั่งอยู่ที่นี่ จิบชาเงียบๆราวกับไม่มีลมหายใจที่เบ่งบานแต่ดวงตาที่ปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวมีแววตาที่สั่นไหวเฉียบขาด คุณเคยรู้สึกว่าเรื่องใหญ่ๆเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ไหม ไม่ไกลนักบนโต๊ะมีชายฉกรรจ์สี่หรือห้าคนจากเผ่าโมเสงนั่งอยู่รอบๆชายคนหนึ่งที่มีแสงวาบในดวงตาของเขาพูดออกมาอย่างระมัดระวัง ใช่ผู้อาวุโสของเผ่าดูเหมือนจะระดมพลังของเผ่าโมเสงของฉันเมื่อไม่นานนี้ ใช่แล้วลูกพี่ลูกน้องของฉันเป็นสมาชิกของทีมยามของเผ่า พวกเขาได้รับคัดเลือกทั้งหมดแล้ว ว่ากันว่าเผ่านี้ดูเหมือนจะวางแผนโจมตีผู้บุกรุก โอ้ ไม่มีเหตุผลเหตุใดเผ่าจึงดำเนินการกับผู้บุกรุก ยิ่งกว่านั้นผู้บุกรุกเพียงคนเดียวจะคู่ควรกับการที่เผ่าปีศาจระดับราชาปีศาจของข้ารัดคอได้อย่างไร เมื่อเสียงของชายคนนั้นดังขึ้นชายร่างใหญ่หลายคนก็เริ่มพูดคุยกัน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความสงสัยและตกตะลึง ในฐานะเผ่า Demon King เผ่า Demonic ไม่ค่อยเคลื่อนไหวมากนัก ชายหนุ่มที่นั่งตรงหัวมุมได้ยินการสนทนาเหล่านี้ รัศมีของแสงแอร์วบเข้ามาในดวงตาลึกของเขา และเหลือบมองชายร่างใหญ่โดยไม่เคลื่อนไหว เงี่ยหูขึ้นเพื่อฟัง ว่ากันว่ามันเป็นกองกำลังที่เกิดจากผู้บุกรุกที่ทำลายสองเผ่าปีศาจหลักระดับราชาปีศาจของเผ่าอสูรของเรา ราชาปีศาจโกรธมากดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะระดมผู้แข็งแกร่งและล้อมผู้รุกราน อะไร มีเรื่องอย่างนั้นหรือ ผู้บุกรุกกล้ามากกล้าดียังไงมาทำลาย Demon Crypt ของฉันหรือ Demon King สองตัวคุณคิดว่า Demon Crypt ของฉันอยู่ยงคงกระพัน บัดซบเป็นแค่ผู้บุกรุกกล้าดียังไงมาหลอกลวงข้าเผ่าอสูร เมื่อชายร่างใหญ่คนหนึ่งพูดความลับ ชายร่างใหญ่ที่เหลือก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคืองโดยชอบธรรม และคำพูดเหล่านี้ก็เข้าหูของชายหนุ่มตรงมุมห้องโดยไม่พูดอะไรสักคำ มันเป็นชายหนุ่มคนนี้หลังจากได้ยินข่าวร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านโดยไม่ได้ตั้งใจ พลังนั่นมันอะไรกัน ชายคนหนึ่งถาม มีการกล่าวกันว่าเป็นกองกำลังที่เรียกว่านิกายอมตะ ความแข็งแกร่งเฉพาะของมันเป็นลางไม่ดี แต่มันสามารถทำลายสองเผ่าปีศาจหลักระดับราชาปีศาจได้ ฉันคิดว่ามันมีพลังพิเศษ หรือไม่ว่าจะพิเศษแค่ไหนมันจะหยุดเผ่าโมเสงของฉันได้อย่างไร ว่ากันว่านิกายอมตะยังคงสร้างสถานีในเทือกเขาหลัวเซิน ช่างกล้าเสียนี่กระไร บ้า ความโกรธแค้นในใจของชายร่างใหญ่หลายคนเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆหลายปีผ่านไปก็จะมีผู้บุกรุกแต่ไม่เคยมีผู้บุกรุกกล้าที่จะหยิ่งเหมือนที่เรียกกันว่าเซินเซียนจง ถ้ามันกระจายออกไปเขาจะเป็นปีศาจใบหน้าของเผ่าพันธุ์มนุษย์คืออะไร ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับคัดเลือก แต่สิ่งที่เรียกว่า Divine Immortal Sect กล้าที่จะหลอกลวง Demon Race เช่นนี้ฉันจะทำหน้าที่ของฉันด้วยฉันจะไปที่เทือกเขาลูโอเช่นและฆ่าสิ่งที่เรียกว่า Immortal Sect ศักดิ์ศรี ฉันก็จะไปเหมือนกันหืมคุณคิดว่าฉันไม่มีใครใน Demon Race จริงๆเหรอนับฉันด้วย ชั่วขณะหนึ่งที่ชายร่างใหญ่เหล่านี้รีบขึ้นไปบนฟ้าและจากไปด้วยความโกรธที่น่าอัศจรรย์ทิ้งผู้แข็งแกร่งที่ไม่รู้จักของเผ่าโมเสริงไว้ข้างหลังมองหน้ากันฉันไม่รู้ว่าคนเหล่านี้สูบฉีดลมแบบไหน พวกเขากรีดร้องอย่างไร ในมุมมืดในดวงตาที่ลึกล้ำของชายหนุ่มชุดดำ เสียงแห่งความประหลาดใจก็ดังขึ้น และเขากระซิบว่า นิกายอมตะพลังอะไรเช่นนี้มันกล้าที่จะทำลายสองเผ่าปีศาจระดับราชาปีศาจใหญ่ แอลมันถูกสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในเทือกเขาหลัวเซิน สถานีลำบากใจอะไรเยี่ยงนี้ ในอาณาจักรแห่งทวยเทพดูเหมือนว่าไม่มีพลังเช่นนั้นหรือ น่าสนใจ ฉันกูเฉิงเซี่ยวอยากเห็นพลังของนิกายอมตะนี้และกล้าที่จะหยิ่งผยองอย่างนั้นหรือ ถ้าไม่หยิ่งยโสก็หาเพื่อนได้ เสียงนั้นลดลงและชายหนุ่มชุดดำก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวมีเพียงชาอุ่นๆบนโต๊ะและหินวิเศษที่วางอยู่บนโต๊ะเท่านั้นที่ตีความร่องรอยของชายหนุ่มชุดดำ ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด การทำลายล้างของเทียนหยงดาวแอดความเจ็บปวด ถ้าหอรันยี่อยู่ที่นี่เขาคงรู้จักตัวตนของชายหนุ่มชุดดำผู้นี้ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้มีความสามารถสูงสุดในอาณาจักรแห่งเทพกูเฉิงเซี่ยวนายน้อยของตระกูลโบราณที่นับไม่ถ้วนว่าเป็นราชาโบราณ รุ่นน้องของอาณาจักรเทพ ตระกูลกูเป็นตระกูลใหญ่อันดับต้นๆในอาณาจักรเทพความแข็งแกร่งของมันคืออย่างรู้และอย่างรู้ มันยืนอยู่ในอาณาจักรเทพมาหลายปีแล้วและรับผิดชอบอำนาจของอาณาจักรเทพ ในฐานะนายน้อยของตระกูลกูเอกลักษณ์ของกูเฉิงเซี่ยวนั้นสูงส่งยิ่งขึ้น การจัดอันดับของ Hidden Dragon List of the God Realm นั้นสูงกว่าแรนยี่ที่อยู่ในอันดับที่ สิบแปด สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือว่ากันว่ากูเฉิงเซี่ยวได้ก้าวเข้าสู่ระดับที่ แปด ของสิ่งต้องห้ามจากสวรรค์แล้ว และเขาก็สามารถทะลวงอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้แล้ว แม้จะมีทรัพยากรการเพาะปลูกของตระกูลกูตราบใดที่เขาเต็มใจที่จะฝ่าฟัน ความสำเร็จของเขาในวันนี้ก็อยู่เหนือจินตนาการของคนทั่วไป อย่างไรก็ตามกูเฉิงเซี่ยวมีความทะเยอทะยานอย่างมากเขาต้องการก้าวเข้าสู่ระดับเก้าแห่งการห้ามศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน เพื่อให้เขามีรากฐานดาวที่สมบูรณ์แบบดังนั้นเขาจึงได้ระงับการฝึกฝนของเขาเอง ในอาณาจักรแห่งการต่อสู้ช่วยตัวเองให้ทะลวงไปสู่ระดับที่เก้าขององค์การแบนศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน เข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ในคราวเดียว และกดขี่คอวอเตตอเป็นเพราะกูเฉิงเซี่ยวได้ก้าวเข้าสู่ระดับแปดขององค์การห้ามจากสวรรค์แล้ว แม้ว่าแรนจะมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุด แต่เขาเป็นเพียงจุดสูงสุดที่เจ็ด และอันดับของเขาในรายชื่อ God Realm Hidden Dragon นั้นด้อยกว่ากูเฉิงเซี่ยว แต่ระหว่างทั้งสองซึ่งแข็งแกร่งกว่าและอ่อนแอกว่านั้นไม่มีใครสามารถพูดได้อย่างชัดเจน ผู้ที่สามารถจัดอันดับในรายการ God Realm Hidden Dragon มีศักยภาพที่เหนือจินตนาการและไพ่เหนือกว่า พวกเขาไม่เคยชนกันจริงๆ และไม่มีใครสามารถทำนายชะตากรรมของพวกเขาได้ ความแข็งแกร่งที่แม่นยำ แม้แต่หอลับสวรรค์แห่งอาณาจักรเทวะก็ไม่สามารถคำนวณความแข็งแกร่งที่แท้จริงของพวกมันได้ มันขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของร่างกาย ศักยภาพพลังการต่อสู้ที่แสดงออกมาและบันทึกในอดีตเพื่อประเมินอันดับเท่านั้น แต่การแสร้งทำเป็นหมูกินเสือเป็นประเพณีอันดีงามของเผ่าพันธุ์มนุษย์มาโดยตลอด อยู่มาวันหนึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่บุคคลที่มีอันดับหลายร้อยในรายการมังกรที่ซ่อนอยู่จะลุกขึ้นจนสุดและเข้าสู่ ยี่สิบ อันดับแรกในทันใด แน่นอนว่ามักไม่ค่อยเป็นเช่นนั้น หากคุณต้องการก้าวเข้าสู่ หนึ่งร้อย อันดับแรกของรายชื่อเคียนลองคุณต้องท้าทายพรสวรรค์ หนึ่งร้อย อันดับแรกและผู้ที่สามารถครอบครอง หนึ่งร้อย อันดับแรกของรายชื่อเคียนลองนั้นน่ากลัวและอย่างรู้มันยากที่จะเอาชนะ ตัวอย่างเช่นเทียนฮวงแวงแรนยี่เดิมได้รับการตั้งชื่อว่า ยี่สิบสาม ในรายการเคียนลองโดย God Realm เทียนจิพาวิลเลียนเพราะเขาเอาชนะเทียนเจี้ยวซึ่งเดิมอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสาม ในรายการเคียนลอง ดับเบิลยู แชงโจ เทียงดอง Mountain ตั้งแต่ดาโอยี่ติดตามแรนยี่พวกเขาทั้งสองฝึกฝนในภูเขาเทียงดองนี้ล่าสัตว์และฆ่าสัตว์ทุกชนิดยังได้ก้าวจากจุดสูงสุดของจิตวิญญาณไปสู่จุดสูงสุดของความแห้งแล้งและหอรันยี่แม้ว่าเขาจะไม่ได้เพิ่มการฝึกฝนของเขาแต่ความเข้าใจในระดับที่เจ็ดของพระเจ้านั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้นรันยังมีลางสังหรณ์ว่าอีกไม่นานก่อนที่เขาจะสัมผัสอาณาจักรต้องห้ามระดับแปดได้ในวันนี้ทั้งสองเดินเคียงข้างกันเดินเล่นท่ามกลางภูเขาและป่าไม้ชายหนุ่มรูปงามและหญิงสาวสวยค่อนข้างเป็นความรู้สึกโรแมนติกของชายอัศวินโบราณที่สัญจรสี่แยก ทันใดนั้นแรนยี่ขมวดคิ้วดึงดาโอยี่และซ่อนตัวบนต้นไม้โบราณสูงตระหง่านข้างๆเขากลั้นลมหายใจของร่างกายการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้ใบหน้าที่สวยงามของดาโอยี่สะดุ้งเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะถามพี่หอรานเป็นอะไรไปหอรันยี่ส่ายหัวโบกมือให้ดาโอยี่ไม่พูดและจ้องไปที่ด้านล่างเมื่อเห็นสิ่งนี้แม้ว่าดาโอยี่จะเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นแต่เธอก็กลั้นหายใจและไม่กล้าถามอะไรเพิ่มเติม ใช้เวลาไม่นานนักที่ร่างหลายตัวจะลอยเข้ามาจากระยะไกลเดินอยู่ในภูเขาและป่าไม้แต่ละคอนะมีออร่าที่กดขี่ข่มเหงและรัศมีของเผ่าสวรรค์ที่ซ่อนเร้น นี่คือขุมพลังของเผ่าเทียงวนเมื่อเห็นลมหายใจของคนเหล่านี้รูม่านตาของดาโอยี่ก็หดตัวและอธิบายด้วยเสียงต่ำ เช่นเดียวกับ Demon Race ของยาโอเซนโจเผ่า Celestial Race ก็มีระดับของเผ่าซึ่งใกล้เคียงกันแต่แตกต่างจาก Demon Race และชนเผ่าเทียงวนนี้เป็นหนึ่งในห้าชนเผ่าระดับจักรพรรดิสูงสุดของตระกูลเซเลสเทียลสิ่งที่ดาโอยี่ไม่สามารถเข้าใจได้ก็คือชนเผ่าเทียงวนนี้อยู่สูงเหนือเสมอและผู้ที่แข็งแกร่งในหมู่พวกเขาจะไม่ก้าวเข้าสู่ภูเขาเทียงดองอย่างง่ายดายเมื่อดาโอยี่สงสัยในวินาทีต่อมาเสียงขององค์การสนทนาของเหล่ามหาอำนาจเผ่าเทียงวนเหล่านี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าผู้อาวุโสใครกันที่กล้าทำลายเผ่าสวรรค์และมนุษย์ของข้าใช่เผ่าเทียนหยงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระดับราชาสวรรค์แต่ก็ยังอยู่บนยอดเขาเทียนดังความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ควรมองข้ามใครสามารถทำลายพวกเขาได้ว่ากันว่าผู้บุกรุกทำและด้วยเหตุนี้มหาปุโรหิตจึงโกรธจัดและส่งข้าไปล่าฆาตกรที่ทำลายเผ่าเทียนหยงอะไรนะผู้บุกรุกพวกเขากล้าดียังไงกำลังมองหาความตายโดยไม่มีเหตุผลผู้บุกรุกกล้าที่จะทำลาย Celestial Trip ของฉันคุณคิดจริงๆหรือว่า Celestial Trip ของฉันไม่มีใครมันบ้าไปแล้วเมื่อเสียงของผู้อาวุโสของเผ่าเทียงวนลดลงผู้แข็งแกร่งหลายคนของเผ่าเทียงวนที่ติดตามเขาไปต่างเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองอันชอบธรรมเป็นครั้งแรกที่พวกเขามีเจตนาฆ่าที่เย็นชาและเฉียบขาดไม่ใช่เพื่ออะไรตามข่าวที่กลับมาในวันนั้นธิดาของมหาปุโรหิตแห่งเผ่าหอย่งที่มีกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดก็ทำให้ผู้บุกรุกโลภแต่เมื่อนางจะสำเร็จนางจึงได้รับการช่วยเหลือผู้บุกรุกโกรธด้วยความละอายระบายความโกรธของเขาต่อเผ่าเทียนหยงซึ่งนำไปสู่การทำลายล้างของเผ่าเทียนหยงทั้งหมดฟอมีเรื่องเช่นนั้นหรือผู้เฒ่าร่างศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนี้จะต้องไม่ตกไปอยู่ในมือของผู้บุกรุกฉันจะรอเพื่อค้นหาร่างศักดิ์สิทธิ์สูงสุดนั้นและนำมันมาสู่เผ่าเทียงวนของฉันฉันจะได้ปกป้องมันเป็นเรื่องปกติมีเหตุผลประการหนึ่งที่ทำให้ที่นั่งนี้ต้องออกไปด้วยตนเองนี่คือสิ่งที่มหาปุโรหิตอธิบายเป็นการส่วนตัวเพื่อที่ที่นั่งนี้จะต้องหาเจ้าของร่างกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดผู้ที่ถูกเรียกว่าผู้บุกรุกกล้าที่จะโลภร่างกายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์สวรรค์ของฉันและควรถูกฆ่าใช่เสียงขององค์การสนทนาเริ่มไกลขึ้นเรื่อยๆและร่างของมหาอำนาจของชนเผ่าเทียงวนก็อ่อนแอลงเรื่อยๆพวกเขากระตือรือร้นที่จะรีบเร่งแต่พวกเขาไม่พบแรนยี่และดาโอชานที่ซ่อนอยู่เหนือต้นไม้โบราณที่สูงตระหง่านแน่นอนว่านี่เป็นเพราะหอรั่นอีตั้งครรภ์สมบัติที่ซ่อนอยู่ที่เย่มู่ชิงมอบให้มิฉะนั้นเป็นไปไม่ได้จริงๆที่จะซ่อนผู้อาวุโสของเผ่าเทียงวนที่ไปถึงดินแดนแห่งการกลั่นเทพเจ้าเพียงแต่ว่าณเวลานี้แรนยี่ไม่สนใจโรงไฟฟ้าของชนเผ่าเทียงวนที่หายไปแต่มองไปที่ดาโอยี่ข้างๆเขาด้วยท่าทางกังวลระเบิดครั้งใหญ่ฉันเห็นว่าในเวลานี้ร่างกายของดาโอยี่สั่นสะท้านใบหน้าสวยของเธอดวงตาของเธอพร่ามัวด้วยน้ำตาน้ำตาใสราวคริสตัลไหลรินริมฝีปากสีแดงของเธอกัดแน่นเลือดเกือบไหลออกมา ผิวสีดอกกุหลาบเดิมของเธอก็ซีดยิ่งขึ้น กระดาษหกคำการทำลายล้างของเผ่าเทียนหยงราวกับฟ้าร้องขนาดใหญ่ที่ก้องอยู่ในใจเธอตลอดเวลาแทงทะลุหัวใจของเธอ ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบแปด ร่างเทพกลายพันธุ์แม่มดผมขาว พ่อ ตายแล้วเหรอ ผู้เฒ่ากับอา ก็ตายด้วยเหรอ ญาติของเผ่าเทียนหอยองอ ตายกันหมด เสียงบ่นของความเศร้าโศกมาจากปากของดาโอยี่ทำให้แรนยี่อยู่ด้านข้างเต็มไปด้วยความกังวล แม้ว่าเขาจะยืนอยู่ข้างเขาเขาก็รู้สึกได้ถึงความเศร้าโศกอันยิ่งใหญ่จากดาโอยี่พี่เต้าซาน ทันใดนั้นเสียงร้องอุทานก็มาจากปากของหอรันยี่ เขารีบสนับสนุนดาโอยี่ที่หมดสติไปแล้วและเขาก็หายเข้าไปในป่าพร้อมกับดาโอยี่ทันที ความโศกเศร้าจากการเสียชีวิตของผู้เป็นที่รักเป็นเรื่องที่ทนไม่ได้สำหรับคนส่วนใหญ่ ไม่ต้องพูดถึงการทำลายล้างโดยตรงของครอบครัว และญาติทั้งหมดก็สูญหายความเศร้าโศกแบบนี้ไม่สามารถจินตนาการได้โดยผู้ที่ไม่เคยสัมผัสด้วยตัวเอง ในถ้ำอันเงียบสงบดาโอยี่นอนราบอยู่บนเตียงหินด้วยใบหน้าซีดขณะที่แรนยี่จับมือดาโอยี่และพลังอันอ่อนโยนหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของดาโอยี่อย่างต่อเนื่องฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเธอแต่ความเศร้าโศกในใจของเธอแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่หอร่านอีสามารถรักษาได้ว้าว ทันใดนั้นเสียงที่อ่อนแอก็ดังขึ้นและดาโอชานตื่นขึ้นมาอย่างสบายสบายดวงตาของเธอว่างเปล่าและเธอก็ไม่ฉลาดและขี้เล่นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เมื่อเห็นความโศกเศร้าของหอรันยี่เขากระซิบพี่ต้าซานกับพี่หอรานที่นี่ทุกอย่างจะเรียบร้อยผ่านไปแล้ว พ่อตายแล้ว พวกเขาตายกันหมดแล้ว ตอนนี้ดาโอยี่อยู่คนเดียวดาโอยี่หัวใจเจ็บ ดาโอยี่ไม่สามารถระงับความเศร้าโศกภายในของเธอได้อีกต่อไปและกอดแรนยี่โดยตรงร้องไห้สะอื้นและร้องไห้ น้ำตาที่ใสราวกับเม็ดฝนตกลงมาจากแก้มสีซีดของเธอ อย่า พี่เต้าซานคุณยังมีฉันอยู่ ไม่ต้องห่วงพี่รันจะล้างแค้นให้ หอรันยี่ตบหลังดาโอยี่และพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนมาก ใช่แก้แค้น เราต้องแก้แค้น คำพูดของหอรันยี่กระตุ้นดาโอยี่และทำให้เธอตื่นจากความเศร้าโศก เธอผลักหอรันยี่เปิดโอบกอดดวงตาที่สวยงามของเธอเปล่งประกายด้วยแสงน้ำแข็ง และเธอก็พูดออกมาด้วยเจตนาฆ่าน้ำเสียงของเธอแน่วแน่และเย็นชา พี่หลานดาโอยี่รอสักครู่ไม่ได้ดาโอยี่ต้องการแก้แค้นพ่อและลุงของเธอ เธอมองไปที่หอรานยี่อย่างเคร่งขรึมและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา จากนั้นเธอก็พยุงร่างกายที่อ่อนแอของเธอและเดินโซเซไปทางด้านนอกของถ้ำ เธอยังคงต้องการไปที่เผ่าเทียนหยงเพื่อดูรวบรวมศพให้พ่อและลุงของเธอ เมื่อหวนคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขในเผ่าเทียนหยงในอดีตดาโอชานรู้สึกเศร้าโศกในใจเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่เธอก้าวไปข้างหน้าผอมยาวสีดำและสวยงามของเธอก็ค่อยๆกลายเป็นสีขาวราวหิมะภายใต้การจ้องมองที่สั่นเทาของหอรันยี่และร่างกายของเธอก็เย็นชายิ่งกว่าเดิม ในขณะนี้ดาโอยี่มนุษย์สวรรค์ดาวยุนดีวายบอดี้ถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ภายใต้ความเศร้าโศกอันยิ่งใหญ่และแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเราแรนยี่ลมหายใจเย็นเยียบอยเย็นเยือกก็หวาดกลัว บูม เหนือท้องฟ้าเสียงฟ้าร้องที่อธิบายไม่ได้ดังขึ้น ราวกับว่าแม้แต่สวรรค์และโลกก็ยังกลัวการเปลี่ยนแปลงของดาโอยี่ บัส ทันใดนั้นพลังอสูรมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พุ่งออกมาจากดาโอยี่พลังงานปีศาจเหล่านี้บริสุทธิ์และน่ากลัวราวกับมาจากอาณาจักรปีศาจเก้าแห่งเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นหลังดาโอยี่ภายใต้พลังปีศาจนี้มันสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รูปแบบเวทมนต์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดห่อหุ้มผิวเหมือนหิมะของดาโอยี่ราวกับว่าทำให้เธอกลายเป็นแม่มดผมขาวที่น่าสะพรึงกลัวด้วยลมหายใจเย็นๆเพียงแค่ชำเลืองมองก็เพียงพอที่จะทำให้คนสั่น เทพกลายพันธุ์ฉากนี้ทำให้รูม่านตาของหอรันยี่หดตัวและร้องอุทานร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ เดิมทีเทฟ้าฟ้าของดาโอยี่เป็นร่างกายที่ชอบธรรมสูงสุดที่ให้ความสนใจกับความสามัคคีของสวรรค์และมนุษย์วิถีแห่งสวรรค์ตามธรรมชาติและเคารพในวิถีแห่งสวรรค์แต่ตอนนี้ภายใต้ความเศร้าโศกอันยิ่งใหญ่ลัทธิเต๋าที่เพิ่งเปิดใช้งานเทฟ้าฟ้าของดาโอยี่จริงๆแล้วกระตุ้นการกลายพันธุ์ของร่างกายศักดิ์สิทธิ์โดยตรงและเปลี่ยนร่างศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมของสวรรค์มนุษย์และเต๋าให้กลายเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์มนุษย์และเต๋าสวรรค์มนุษย์เต๋ามนุษย์กับธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวและเต๋าก็เป็นธรรมชาติแต่ตอนนี้สวรรค์ มนุษย์เต๋ามนุษย์เต๋าและสวรรค์เป็นปีศาจพี่เต้าซานเดี๋ยวก่อน หอรันยี่เฉียงระงับความสั่นไหวในหัวใจของเขา ร่างของเขาวาบวับจับมือของเต้าอีและพูดเสียงดัง พี่รันคุณกำลังพยายามจะหยุดฉันเหรอ ดาโอยี่หันไปรอบๆจ้องที่แรนยี่และพูดอย่างเย็นชาน้ำเสียงของเธอเย็นชาและไร้ความปราณีไม่นุ่มนวลและว่องไวเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ดวงตาสีแดงเหล่านั้นทำให้หอร่านอีสั่นสะท้าน ในสายตานั้นดูเหมือนเขาจะมองเห็นขุมนรกที่ไม่มีที่สิ้นสุด ราวกับว่าเขาเห็นนรกที่ไร้ขอบเขต ฉันไม่ได้พยายามจะหยุดคุณฉันแค่ต้องการให้คุณอย่าหุนหันพลันแล่น ตอนนี้การทำลายล้างของเผ่าเทียนหยงกลายเป็นความจริง สายตาของชาวสวรรค์ทั้งหมดจะมาบรรจบกันที่นี่อย่างแน่นอน และแม้แต่ผู้ที่ทำลายเผ่าเทียนหยงก็ยังถูกซ่อนอยู่ในความมืด ร่างกายของคุณต้องรั่วไหลออกมา ฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่โลภร่างกายของคุณ แม้แต่สวรรค์และเผ่าพันธุ์มนุษย์ของคุณก็ยังมีคนที่ไม่มีจิตใจ ในกรณีนี้เมื่อคุณไปที่เผ่าเทียนหยงคุณจะต้องตายอย่างแน่นอน ใบหน้าของหอรั่นยี่ดูจริงจังและเขาตะโกนด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แม้ว่าร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของดาโอยี่จะเปลี่ยนไปและเธอก็ไม่ฉลาดและเรียบง่ายเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป ในสายตาของเขาดาโอยี่ยังคงเป็นน้องสาวดาโอยี่ที่ไร้เดียงสาและเรียบง่ายไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไรตำแหน่งในหัวใจของเขาแต่มันจะไม่เปลี่ยน แล้วไง ยังไงก็ตามข้าต้องการล้างแค้นให้เผ่าเทียนหยง ถ้าข้าไม่ล้างแค้นเช่นนี้บิดาของข้าจะอยู่ในจิตวิญญาณแห่งท้องฟ้าได้อย่างไร ใบหน้าของดาโอยี่ยังคงเหมือนเดิมและเธอก็พูดอย่างเย็นชา การล้างแค้นจะต้องได้รับการล้างแค้น ดังนั้นทำไมคุณถึงทำเรื่องให้ศัตรูมีความสุขและคนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บ ถ้าเจ้าไปที่เผ่าเทียนหยงตอนนี้ มันจะทำให้คนเหล่านั้นมีความสุขเท่านั้น ญาติฉันเจ็บฉันจะยังมีญาติได้อย่างไร ดาโอชานยิ้มเศร้าและพูดอย่างเย็นชาน้ำตาคริสตัลไหลลงมาจากหางตาของเธอ นี่อาจเป็นน้ำตาหยดสุดท้ายในชีวิตของเธอ นายยังมีฉัน แรนยี่จับไหล่ดาโอยี่ด้วยมือทั้งสองจ้องไปที่ดวงตาสีแดงเลือดของดาโอยี่อย่างจริงใจและพูดอย่างจริงจัง ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หมดลงดาโอยี่ก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวและสายตาที่อ่อนโยนของแรนยี่ก็ส่องเข้ามาในหัวใจของเธอแต่ในวินาทีต่อมาเธอกลับหลบสายตาด้วยความเกลียดชัง หัวใจของเธอก็เย็นชาไปแล้วแห่งความรักณเวลานี้เธอไม่มีคุณสมบัติที่จะแตะต้องตัวเธอได้เลย พี่รันไปกันเถอะ วันที่ติดตามพี่ใหญ่รันเป็นหนึ่งในความทรงจำที่มีค่าที่สุดในชีวิตของดาโอยี่ ดาโอยี่ตกใจหลุดจากมือของแรนยี่เดินออกไปและพูดโดยไม่หันกลับมามอง เพียงครู่เดียวเธอก็หายเข้าไปในถ้ำพี่เต้าซาน รูม่านตาของหอรานยี่หดตัวร่างของเธอก็วาววับและเธอก็ไล่ตามต้าอี้เขาจะปล่อยให้ดาโอยี่เผชิญวิกฤตเพียงลำพังได้อย่างไร ทั้งสองเป็นคนละคนกันในภูเขาและป่าไม้ควบคู่กันไปอย่างต่อเนื่องและความเร็วก็เร็วมากจนมองไม่เห็นเงาของตัวเองเลย และรู้สึกได้เพียงลมกระโชกที่พัดผ่าน อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาคนสองคนที่วิ่งอยู่ดูเหมือนจะชนเข้ากับข้อห้ามแปลกๆบางอย่าง ตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบเก้า สถานที่แสวงบุญ ในพื้นที่ที่แปลกประหลาดความแวววาวเล็กน้อยส่องอยู่เบื้องบน เหมือนดวงดาวที่ฝังไว้ทำให้พื้นที่แปลกประหลาดทั้งหมดดูราวกับฝัน ในส่วนลึกของพื้นที่มีการสร้างถนนกว้างและด้านหน้าเสาหินนี้มีร่างสองร่างนอนอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆ แรนยี่และดาโอยี่ที่บังเอิญเข้าไปในพื้นที่แปลกๆนี้ ว้าว ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน หอร่านอีและเต้าอีตื่นขึ้นอย่างสบายๆในวินาทีต่อมาทั้งสองก็ลุกขึ้นยืนตื่นตัวอย่างประหม่าเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นและเคร่งขรึม สำรวจบริเวณโดยรอบอยู่ตลอดเวลา ทุกคนประหลาดใจมาก เมื่อมองดูพื้นที่แปลกๆข้างหน้าเขาหอร่านอีพูดด้วยความประหลาดใจ นี่ ที่นี่คือที่ไหน ทั้งสองไม่ได้เตรียมการอย่างสมบูรณ์สำหรับการก้าวเข้าไปในพื้นที่แปลกประหลาดนี้ และพวกเขาไม่ได้รับการคัดเลือกเลย และทันใดนั้นพวกเขาก็ลงมายังพื้นที่แปลกประหลาดนี้ ซึ่งแปลกประหลาดมาก อาจจะเป็นสถานที่แสวงบุญ ดาโอยี่ขมวดคิ้วและครุ่นคิดอยู่นานและจากนั้นก็ดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่าง รูม่านตาของเธอก็หดเล็กลงและเธอก็อุทานออกมาในทันใด สถานที่แสวงบุญ สถานที่คืออะไร เมื่อได้ยินเช่นนี้หอรั่นยี่ก็มองไปที่ดาโอยี่และถามออกมาดังๆ ว่าแม้ว่าเขาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การต่อสู้ที่หายไปจากภรรยาและเจ้านายหลายคน แต่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดคร่าวๆและเขาไม่รู้รายละเอียดเฉพาะ เช่นนี้จู่ๆเขาก็มาถึงพื้นที่แปลกๆแห่งนี้และเขาก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ พี่รันไม่รู้อะไรทั้งนั้นการจากไปของเกรทเวิลด์อาจไม่สดใสและยิ่งใหญ่เท่าสวรรค์และโลกในปากพี่รัน แต่เต็มไปด้วยโอกาสและสถานที่แสวงบุญแห่งนี้คือสถานที่แห่งโอกาสในโลกที่สาบสูญว่ากันว่าสถานที่แสวงบุญเหล่านี้คือเทพเจ้าสูงสุดสี่องค์ตามความเชื่อของสี่เผ่าพันธุ์หลัก นั่นคือเทพเจ้าสูงสุดทั้งสี่ของเทพเจ้า เทพปีศาจเทพปีศาจและเทพผีที่โปรยเมล็ดพืชของโลกที่สาบสูญตามข่าวลือเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ได้สูญหายไปแล้ว การท่องไปในโลกใบใหญ่เพียงเพื่อรอผู้ถูกลิขิตก็เป็นโอกาสที่เทพสูงสุดทั้งสี่มอบให้ผู้ศรัทธาจำนวนมาก ดังนั้นผู้คนในสี่เผ่าพันธุ์หลักจึงเรียกเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ว่าเป็นสถานที่แสวงบุญ สถานที่แสวงบุญเหล่านี้หลงทางอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถพบแต่ไม่ขอจะเข้าหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคของคุณทั้งหมด เช่นเดียวกับฉันเพียงแค่เดินไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ฉันบุกเข้าไปในสถานที่แสวงบุญนี้ และบางคนถึงกับอยู่ในห้องเพื่อฝึกฝน แต่ครู่ต่อมาพวกเขาจะปรากฏตัวในสถานที่แสวงบุญ ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปในสถานที่แสวงบุญจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ไม่เคยมีใครที่ก้าวเข้าไปในสถานที่แสวงบุญโดยไม่ประสบความสำเร็จว่ากันว่ามหาปุโรหิตแห่งเผ่ามนุษย์สวรรค์ซึ่งเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าสวรรค์เคยเข้ามายังสถานที่แสวงบุญ ในขณะนั้นเขามีเพียงฐานการฝึกฝนที่จุดสูงสุดขององค์การกลั่นเทพเจ้าเท่านั้น หลังจากออกมาจากที่นั่นสถานที่แสวงบุญเขาตรงเข้าสู่ราชวงศ์หยวนณจุดสูงสุดของพระเจ้ากลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปเทียนลิ่งและสืบทอดตำแหน่งมหาปุโรหิตแห่งเผ่าเทียนเหริน ใบหน้าสวยของดาโอชานเปล่งประกายด้วยความประหลาดใจและเธออธิบายในขณะที่มองไปยังพื้นที่แปลกๆรอบตัวเธอ โอ้ มีสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้หรือไม่เมื่อได้ยินเช่นนี้หอรั่นยี่ก็มีสีหน้าประหลาดใจเมื่อมองดูพื้นที่แปลกๆนี้ดวงตาของเขาก็สว่างวาบดูเหมือนว่าสิ่งที่ท่านหญิงและนายท่านหลายคนพูดสามารถช่วยให้เขาก้าวเข้าสู่อาณาจักรต้องห้ามระดับแปดได้ โอกาสควรเป็นสถานที่แสวงบุญที่เรียกว่าเหล่านี้ ทั้งโลกที่สาบสูญสามารถก้าวเข้าสู่สถานที่แสวงบุญได้เพียงครั้งเดียวในชีวิต หลังจากนั้นไม่ว่าคุณจะมองหามันอย่างไรสถานที่แสวงบุญก็ไม่มีวันปรากฏ แต่ที่แปลกก็คือผู้บุกรุกอย่างพี่รันไม่มีข้อจำกัดในการเข้าไปในสถานที่แสวงบุญ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สี่เผ่าพันธุ์หลักไม่พอใจผู้บุกรุก และแม้กระทั่งเป็นศัตรูกับผู้บุกรุกจากนั้นดาโอยี่เหลือบมองแรนยี่อย่างแปลกใจและกล่าวว่า อืม ใบหน้าของหอรานยี่ประหลาดใจแต่เขาไม่เคยคาดเดาความลึกลับนี้ น้องเต้าซานในเมื่อเจ้าโชคดีที่มาที่นี่เพื่อแสวงบุญ ทำไมเจ้าไม่ไปสำรวจด้วยกันล่ะ ถ้าเจ้าต้องการแก้แค้นทันทีหลังจากที่เจ้าออกไป บราเดอร์หอรานจะไปกับเจ้า หอรานยี่ส่ายหัวจากนั้นจ้องที่ดาโอยี่และพูดอย่างจริงจัง ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หายไปดาโอยี่ก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวและไม่กล้ามองที่ดวงตาที่อบอุ่นและอ่อนโยนของแรนยี่เธอพยักหน้าเบาๆและเดินตรงไปตามถนนกว้างตั้งใจจะสำรวจสถานที่แสวงบุญที่แปลกประหลาดแห่งนี้ แม้แต่นางยังเป็นครั้งแรกที่นางก้าวเข้ามาในสถานที่แสวงบุญแห่งนี้ เมื่อเห็นสิ่งนี้รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหอร่านอี และเขาก็รีบก้าวขึ้นและเดินตามไป เหยียบ เหยียบ ในพื้นที่ที่แปลกประหลาดและเงียบงัน มีเพียงเสียงฝีเท้าอันแผ่วเบาของหอร่านอีและทั้งสองคนก็ดังก้อง นอกจากนั้นไม่มีเสียงใดๆและทั้งสองก็ได้ยินเสียงหายใจและการเต้นของหัวใจของกันและกัน เสียง บูม วินาทีถัดมาขณะที่พวกเขาก้าวเข้าไปในถนนกว้าง เสาหินทั้งสองข้างของถนนก็สั่นสะท้านอย่างกระทันหัน เปล่งแสงสีทองระยิบระยับปกคลุมทั่วถนนกว้างราวกับสร้างถนนแสงสีทองทอดยาวไปถึงส่วนลึกของพื้นที่แปลกๆดูมันดูเทพ เมื่อเดินไปตามถนนแสงสีทองนี้หอร่านอีและทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงของถนนลึกลับอย่างคลุมเครือ ในเวลานี้หัวใจของพวกเขาถูกกล้างด้วยเสียงของถนน และทั้งคนก็กลายเป็นคนไร้ตัวตน จุด แม้แต่ความโกรธและความเกลียดชังที่สะสมอยู่ในหัวใจของดาโอยี่ ก็ดูเหมือนจะถูกระงับไว้ในขณะนี้ ตอนแรกหอรั่นยี่ยังคงระวังและไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างง่ายดายเพราะกลัวว่าจะพบกับอันตรายที่อธิบายไม่ได้ แต่ในวินาทีต่อมามีการสัมผัสที่นุ่มนวลในฝ่ามือของเขาดาโอยี่ที่พาเขาไปและดึงเขาตรงไปที่แสงสีทองอเวนิวเดินหน้า สถานที่แสวงบุญจะไม่มีอันตรายนี่คือเมล็ดพันธุ์ที่หว่านโดยเทพเจ้าสูงสุดทั้งสี่พิเศษเพื่อให้ผู้เชื่อมีโอกาส เสียงคำอธิบายของดาโอยี่ที่ออกมาจากหูของเขาทำให้แรนยี่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกระงับการเต้นของหัวใจของเขาเดินเคียงข้างกับดาโอยี่และก้าวไปข้างหน้าให้ใบหน้าสวยของดาโอชานแดงขึ้นแต่เธอไม่ได้พูดอะไรสงบสติอารมณ์และก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ที่ถนนแสงสีทองนี้มองไปรอบๆเต็มไปด้วยแสงสีทองราวกับว่าพื้นที่แปลกๆทั้งหมดหายไปมีเพียงถนนแสงสีทองนิรันดร์เพียงแห่งเดียวที่ทอดยาวไปถึงอนันต์แรนยี่และดาโอยี่จับมือกันอย่างใจเย็นกล้าหาญและกล้าหาญในตอนนี้ในหัวใจของดาโอยี่เธอยังหวังว่าถนนสายสีทองนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด ด้วยวิธีนี้เธอจะได้ไม่ต้องคิดถึงความเกลียดชังที่เธอจำได้อีกต่อไป และเธอจะไม่ต้องคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เธอเศร้า ถ้าชีวิตนี้อยู่เคียงข้างเธอได้ ต่อไปแบบนี้ก็พอ น่าเสียดายที่ความคิดของเธอว่างเปล่า ไม่นานแสงสีทองก็จางหายไปก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวพวกเขาก็มาถึงสุดทางแล้วความรู้สึกติดดินก็เกิดขึ้นหลังจากปรับตัวได้สักพักทั้งคู่ก็เงยหน้าขึ้นมองไปก็ตะลึงเหมือนรูปปั้นทันที สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าพวกเขาคือสถานที่ราวกับสวงสวรรค์หญ้าอมตะเขียวชอุ่มทอดยาวสุดสายตา ปกคลุมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์น้ำพุศักดิ์สิทธิ์พุ่งมาแต่ไกล ยาวิเศษทุกชนิดทุกหนทุกแห่งและอากาศก็เต็มไปด้วยพลังยาที่มีพลังมหาศาลเพียงแค่จิบขอบเขตการเพาะปลูกของทั้งสองคนก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม